ครับตัวนี้นะครับตัวนี้ ATS นะครับจะต่อแบบ Pass Through นะครับ ต่อแบบ Pass Through คืออะไร กรณีถ้าเกิดว่า ATS นะครับ ใช้ทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นทางด้านไฟฟ้าหลักนะครับ จะใช้ทางด้านไฟฟ้าของ อินเวอร์เตอร์นะครับเป็นไฟฟ้าหลักนะครับ ก็คือชุดนี้นะครับชุดที่1นะครับก็คือไฟของอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นไฟฟ้าหลักนะครับ กรณีของแบตเตอรี่หมดนะครับ ATS ก็จะ pass through นะครับ ผ่านระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ไฟก็ยังจ่ายอยู่นะครับฟังจ่ายทางฝั่งอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ กรณีถ้าเกิดว่าATS จะสลับไปฝั่งของการไฟฟ้านะครับ มีอยู่เคสเดียวก็คืออินเวอร์เตอร์มันเสียนะครับชำรุดนะครับ หรือเกิดเคสเช่น unbalance นะครับ ช่วงใช้งานนะครับ มันถึงจะสลับมาฝั่งของ การไฟฟ้านะครับ